เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง F4 ชานนท์อยู่ในชุดสีกากีเขากำลังจิบกาแฟร้อนพร้อมทั้งนั่งมองบรรยากาศยามเช้าอยู่หน้าห้องประชุมห้องประชุมเก่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ทำจากไม้มะค่าทั้งหลัง อาคารแห่งนี้ถูกสร้างมาเกือบจะครบ 20 ปีแล้วจากป้ายบอกวันเวลาที่ติดอยู่หน้าห้องเหนือบานประตูเพิ่งจะ 8:30 หลังจากเข้าแถวแนะนำตัวแล้ว กัมปนาทก็เดินมาพร้อมยื่นเอกสารให้แล้วบอกให้เขาเตรียมตัวเข้าร่วมการประชุมการจัดค่ายลูกเสือพิทักษ์ป่ากับคุณครูของโรงเรียนหนองเสือร้องชานนท์ตอบรับแล้วปลีกตัวมานั่งอ่านรายละเอียดของค่ายเงียบๆคนเดียว ชายหนุ่มพลิกดูเอกสารพลางจิบกาแฟตอนอยู่ที่ทำงานเก่าเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวิทยากรค่ายเยาวชนชานนท์จึงไม่ได้เป็นกังวลสำหรับงานแรกที่ได้รับมอบหมายบรรยากาศยามเช้าเย็นจัด หมอกลอยอ้อยอิ่งปกคลุมอยู่เหนือขุนเขาไกลลิบชายหนุ่มดื่มกาแฟจนหมดแก้วเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผู้ร่วมการประชุมทั้งจากโรงเรียนและเจ้าหน้าที่ประจำงานค่ายเยาวชนของอุทยานแห่งชาติเองเดินทางมาถึงห้องประชุม เขายิ้มรับให้กับทุกคนแล้วพาตัวเองเข้ามานั่งอยู่ภายในห้องซึ่งเปิดหน้าต่างนั้นเก้าอี้ของเขาหันออกหาประตูชานนท์จึงสะดุดตาทันทีที่หญิงสาวร่างระหงในชุดสีกากีเช่นกันก้าวเข้ามานั่งตรงกันข้ามกับเขา หล่อนยิ้มให้ตามมารยาทส่วนเขายิ้มตอบจากใจจริงสวัสดีค่ะสวัสดีครับทั้งคู่ทักทายกันได้เพียงแค่นั้นก่อนที่ทุกคนจะทยอยเข้าห้องประชุมกัมปนาทนั่งลงข้างกายเขา เมื่อเห็นว่าทุกคนมาพร้อมกันแล้วจึงดำเนินการจัดประชุมการประชุมดำเนินไปอย่างน่าเบื่อหน่ายคล้ายกับการประชุมอื่นๆมีการกำหนดกิจกรรมรวมทั้งตัววิทยากร นอกจากนั้นยังช่วยกันหารูปแบบและแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบระหว่างทั้งสองฝ่าย ในที่สุดเมื่อการประชุมใกล้จะสิ้นสุดลงเขาถึงได้รู้จักชื่อของหญิงสาวคนนั้นครูจอมขวัญจะเป็นผู้ประสานงานของทางโรงเรียนค่ะ ครูสูงอายุท่านหนึ่งกล่าวแล้วหันไปทางหญิงสาวจอมขวัญยิ้มรับส่วนกัมปนาทเองก็หันมาทางชานนท์แล้วเอ่ยขึ้นส่วนทางผมจะให้ผู้ช่วยชานนท์เป็นคนควบคุมกำกับค่ายนี้ครับมีอะไรคุยกับชานนท์ได้เลยครับ ชนนเองก็ปฏิบัติตัวเช่นเดียวกันกับหญิงสาวเพียงยิ้มรับเล็กน้อยหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นชายหนุ่มก็ก้าวยาวๆตามร่างระหงของจอมขวัญเขาร้องเรียกเบาๆครูสาวหันมาทำหน้าฉงน ผมอยากจะขอเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ของคุณครูไว้ติดต่อเรื่องงานนะครับจอมขวัญยิ้มตื่นตื่นได้ค่ะอาหล่อนยื่นโทรศัพท์ให้ชานนท์จัดการครู่เดียวไลน์ของหญิงสาวก็อยู่ในเครื่องเขาพอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ หากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับขวัญก็ด้วยค่ะยินดีที่ได้รู้จักและได้ร่วมงานกันนะคะเช่นกันครับงั้นขวัญขอตัวก่อนนะคะหญิงสาวเดินไปไกลแล้ว กัมปนาทเพิ่งเดินออกมาพร้อมเห็นภาพชายหนุ่มกำลังมองตามร่างจอมขวัญเขายิ้มกับตัวเองสวยใช่ไหมล่ะอะไรนะครับหัวหน้ากัมปนาทบุ้ยปากไปยังหญิงสาวที่กำลังขึ้นรถครูจอมขวัญไงสวยใช่ไหมสวยครับ รู้ไว้เถอะว่านั่นแหละลูกสาวคนเดียวของตาเฒ่าจอมพลแล้วหัวหน้าของเขาก็หัวเราะเบาๆพร้อมเดินจากไปอีกคนจอมภพนั่งพิงพนักเก้าอี้ไม้ทอดสายตามองค์ไร่กว้างสุดลูกหูลูกตา พี่ชายของจอมขวัญสร้างกระท่อมส่วนตัวไว้บนเนินเขาเตี้ยๆแต่วิวสวยงาม สามารถมองเห็นไร่ของพ่อจรดถึงขุนเขาทะมึนอันเป็นอาณาเขตส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติอย่างชัดเจน ชัชวาลยกอาหารมื้อกลางวันมาให้หมูป่าผัดเผ็ดสีแดงเข้มกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆแกทำอาหารน่ากินเหมือนเดิมเลยนะชัชวาลไม่ได้ตอบอะไรเพียงวางสำรับกับข้าวลงบนโต๊ะไม้สักเหลือเนื้อหมูอีกเยอะไหมจอมภพพูดพลางตักหมูป่าผัดเผ็ดเข้าปาก แล้วเขาก็สูดปากเบาๆอย่างเผ็ดร้อนหมดแล้วครับนายอะไรกันแกเอาเนื้อมาน้อยเหลือเกินชัดถ้านายอยากกินผมไปซื้อในตลาดมาให้ได้ครับชายหนุ่มโบกมือซื้อมาจะอร่อยเท่ายิงเองเหรอเขาเว้นระยะ ตักหมูเคี้ยวอีกคำแม้ว่าจะกินหมูป่ามา3 มื้อแล้วแต่เขาก็ไม่เบื่อเลยฉันว่าจะยิงมันมากินอีกชัชวาลมองเจ้านายของเขาแต่ช่วงนี้พวกหมูไม่ค่อยออกมามากเท่าไหร่นะครับนายไอ้ตัวนี้ มันถือว่าตัวเองแน่เลยกล้าเข้ามาในไร่ของเราใครบอกแกล่ะว่าฉันจะรอให้มันเข้ามาชัชวาลตกใจเล็กน้อย นายจะเข้าไปล่าในป่าเหรอครับจอมภพผงกหัวพร้อมตอบรับใช่ฉันอยากกินเนื้อตัวอื่นบ้างนะชัด แต่ในป่ามันอันตรายมากนะครับกลัวอะไรล่ะชัดปืนเรามีเยอะแยะแต่พวกเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนกันเข้มแข็งมากเลยนะครับคราวนี้จอมภพหันมายิ้มอย่างพึงพอใจนั่นคือความสนุกของการล่าครั้งนี้เลยล่ะชัด แต่ถ้าถูกจับได้แล้วก็ไม่เอาหน้าชัดแกอย่ากลัวไปหน่อยเลยฉันรู้ว่าแกพาฉันหลบเจ้าหน้าที่พวกนั้นได้ลูกน้องคนสนิทนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่จอมภพเห็นชัชวาลมองไปยังขุนเขาเบื้องหน้า สายตามีแววพรั่นพรึงแกกลัวอะไรหรือชัดเปล่าครับนายผมไม่เคยกลัวอะไรผมแค่เป็นห่วงนายไม่เป็นไรน่าชัดเรายังมีเวลาคิดกันอีกฉันยังไม่ไปตอนนี้หรอกน่าครับนายมาเถอะชัดมากินข้าวกันแดดร่มลมโชยพัดอ่อนๆบรรยากาศเริ่มขมุกขมัวทั้งที่เพิ่งจะย่างเข้า 5:30 เท่านั้นหน้าหนาวมืดเร็วเสมอชานนท์กำลังเลือกซื้อผลไม้ในตลาดนัดวันจันทร์อ้าวคุณชานนท์มาซื้อผลไม้เหรอคะเสียงใสดังขึ้นจากทางด้านหลัง เขาเอี้ยวหน้ากลับไปมองพอเห็นว่าเป็นจอมขวัญชานนท์จึงหมุนตัวกลับพร้อมส่งยิ้มให้ครับ คุณจอมขวัญมาซื้อกับข้าวเหมือนกันเหรอครับเขาถามพลางเหลือบมองตะกร้าใส่อาหารซึ่งหญิงสาวสะพายไหล่ไว้ หล่อยยิ้มยักหน้าค่ะวันนี้ขวัญว่าจะทำอาหารให้พ่อกินซะหน่อยด้านหลังของจอมขวัญหญิงวัยชรามองเขาอยู่อย่างพินิจพิเคราะห์ชายหนุ่มยิ้มให้พร้อมทั้งยกมือไหว้ สวัสดีครับป้านวลยิ้มรับไหว้ตอบค่ะ สวัสดีค่ะนี่ป้านวลค่ะญาติผู้ใหญ่ของขวัญเองหล่อนแนะนำจับแขนหญิงสูงวัยอย่างสนิทสนมแล้วนี่ก็คุณชานนท์เป็นผู้ช่วยคนใหม่ของอุทยานป้านวลหัวเราะเบาๆพูดขัดเล็กน้อยญาติที่ไหนกันคุณขวัญ ป้านวลเป็นแม่บ้านต่างหากป้านวลเป็นญาติผู้ใหญ่ของหนูเสมอค่ะจอมขวัญยังยืนยัง หนักแน่นทำสีหน้าจริงจังจนหญิงชราอดปลื้มใจไม่ได้ชานนท์ลอบมองอาการนั้นจอมขวัญช่างแตกต่างกับบิดาของหล่อนอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวสดใสสมวัยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลใดทั้งสิ้น สิ่งที่สะกดสายตาของเขาไว้ได้ไม่ใช่ความสวยของใบหน้าหากแต่เป็นรอยยิ้มกว้างรวมทั้งลักษณะนิสัยที่อ่อนน้อมของหล่อนแต่อีกใจหนึ่งของเขาก็ย้ำเตือนว่าอย่าเพิ่งไว้ใจหญิงสาวคนนี้ หล่อนอาจจะมีบางอย่างอยู่เหนือความคาดหมายของเขาก็ได้ต้องจับตาดูต่อไปชายหนุ่มบอกตัวเองคุณชานนท์ซื้อเสร็จแล้วเหรอคะเขาชูถุงผ้าครับ เหลือแค่ผลไม้อย่างเดียวครับใช้ถุงผ้าด้วยเหรอคะใช่ครับ ช่วงนี้ต้องตามเทรนด์ถุงผ้าให้ทันครับเขารณรงค์กันอยู่ดีค่ะคุณชานนท์ใช้ถุงผ้าขวัญเองก็ใช้ตะกร้าเหมือนกันเป็นเทรนด์ยุคสมัยของป้านวลหญิงสูงวัยค้อนขวับแหมคุณขวัญ ทั้งหญิงสาวและชายหนุ่มหัวเราะพร้อมกันเรียกผมว่านนท์เฉยๆก็ได้ครับได้ค่ะคุณนนท์เฉยๆชานนท์กระพริบตาปริบส่วนหญิงสาวหัวเราะเสียงใส หลังจากนั้นทั้งหมดก็เลือกซื้อผลไม้ตะวันลับเหลี่ยมเขาแล้ว อากาศเย็นลงคุณขวัญรีบกลับหรือเปล่าครับช่วงหนึ่งชานนท์ถามขึ้นทำไมคะพอดีผมว่าจะชวนคุณขวัญไปกินบัวลอยตรงร้านหัวมุมถนนครับหญิงสาวครุ่นคิดนิดหน่อยก่อนพยักหน้าได้ค่ะ แต่ไม่เกิน 6:30 ขวัญต้องขอตัวนะคะต้องรีบกลับไปทำกับข้าวได้ครับผู้ช่วยหนุ่มยิ้มกว้างบัวลอยหอมกรุ่นควันฉุยวางเบื้องหน้าทั้งสามแล้วคนนำมาเสิร์ฟก็กลับไปยืนนิ่ง ใช้สายตาจ้องมองชายหนุ่มอย่างพิศวงกึ่งพอใจใครอะพ่อเด็กสาววัยรุ่นถามบิดาซึ่งกำลังตั้งใจทำบัวลอยถ้วยต่อไปชายวัยกลางคนขมวดคิ้วมองตามเสียงลูกสาวคุ้นๆแต่พ่อไม่แน่ใจเหมือนจะเคยเห็นหน้าอยู่ หล่อนบยักหน้านิดหน่อยเอ็งมีอะไรหรือเปล่าเปล่าจ้าพ่อแค่ไม่คุ้นหน้าเลยถามเอ็งเพิ่งกลับมาจากในเมืองจะไปรู้จักใครตอนนี้บ้านเรามีคนแปลกหน้าเข้ามาเยอะแยะทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็พวกที่มาอยู่ถาวร ไปเอาถ้วยนี้ไปให้ลุงอ่ำจ้าดูท่าคุณชานนท์จะชอบกินบัวลอยจอมขวัญนึกอยู่ในใจพร้อมทั้งขำท่าทางการกินของชายหนุ่มชานนท์กินอย่างรวดเร็วเวลาเพียงไม่นานบัวลอยของเขาก็พร่องไปครึ่งหนึ่ง ส่วนของหล่อนและป้านวลเพิ่งจะตักไปได้ 4-5 คำเล็กเท่านั้นคุณชานนท์คงชอบกินบัวลอยหล่อนเอ่ยขึ้นชานนท์ยิ้มรับพยักหน้าครับ ตอนผมอยู่ที่ทำงานเก่าคนที่นั่นจะกินบัวลอยตอนหน้าหนาวแบบนี้ครับ แล้วคนที่นั่นกินเร็วเหมือนคุณนนท์หรือเปล่าคะเขาแทบสำลักส่วนหล่อนหัวเราะคิกคนที่นั่นกินเร็วกว่าผมอีกครับแล้วก็กินจุกว่าผมด้วยชายหนุ่มพูดจบก็สั่งบัวลอยอีกถ้วยทันทีหญิงสาวทำตาโต ระวังเป็นเบาหวานนะคะคุณผู้ช่วยชานนท์ยิ้มกว้างเป็นคนยิ้มง่ายจริงนะผู้ช่วยคนนี้ป้านวลซึ่งสังเกตทั้งคู่โดยไม่ได้พูดอะไรรำพึงในใจแล้วหันมาพินิจจอมขวัญคุณขวัญเองก็ดูมีความสุข หัวเราะเสียงใสกว่าทุกครั้งในอดีตมีคนเพียงไม่กี่คนที่ทำให้หญิงสาวหัวเราะได้มากขนาดนี้คงมีเพียงพี่ชายผู้แสนจะวางมาดดุดันของหล่อนละกระมังป้านวลแอบถอนหายใจเบาๆแล้วก็ไอ้หนุ่มนี่อีกคน แสงแดดสุดท้ายจางหายไปแล้วความมืดหม่นเริ่มแทนที่แต่ทั้งคู่ยังคงคุยกันอย่างออกรถเหมือนรู้จักกันมานานปีแล้วคุณนนท์รู้ได้ยังไงคะว่าบัวลอยร้านนี้อร่อยจอมขวัญถามขึ้นหลังจากกินคำสุดท้ายแล้ววางช้อนลง ผมเคยมาฝึกงานที่นี่ตอนบรรจุใหม่นะครับเขาตอบแล้วบังเอิญได้ยินคนที่อุทยานพูดกันว่าร้านนี้อร่อยก็เลยมาลองชิมแล้วก็ติดใจตั้งใจว่าถ้าได้กลับมาทำงานที่นี่อีกจะมากินอีกให้ได้โห ถ้าลุงย้อยได้ยินคงปลื้มใจน่าดูใครกันครับลุงย้อยอ้าวก็คนทำบัวลอยให้เรากินไงค่ะนั่นแหละมือหนึ่งของอำเภอเลยมิน่าละถึงทำอร่อยขนาดนี้ป้านวลสะเกิดแขนจอมขวัญหล่อนหันมองแล้วนึกขึ้นได้ เห็นทีขวัญคงจะต้องขอตัวก่อนนะคะยังต้องกลับไปทำกับข้าวอีกชานนท์ยิ้มอีกรอบครับ มื้อนี้ผมขอเลี้ยงคุณขวัญนะครับหญิงสาวคิดอยู่ครู่จึงตอบรับได้ค่ะแต่ว่าครั้งหน้าให้ขวัญเลี้ยงบ้างนะคะ ถือเป็นการต้อนรับผู้ช่วยอุทยานคนใหม่ชานนท์เพิ่งเรียกเด็กสาวมาคิดเงินแหมผู้ช่วยก็เป็นแค่ตำแหน่งนอกเวลางานผมก็เป็นประชาชนเหมือนคุณขวัญแหละครับถึงงั้นก็ต้องเลี้ยงค่ะ เอาไว้ขวัญจะทำกับข้าวเลี้ยงต้อนรับคุณนนท์เองงั้นก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยละกันครับแล้วเขากับหล่อนก็แยกจากกันง่ายๆชานนท์กลับบ้านพักพลางครุ่นคิดถึงตัวของจอมขวัญส่วนหล่อนจะคิดเหมือนเขาบ้างไหม ชายหนุ่มไม่รู้แต่ยังมีเด็กสาวอีกคนที่ลอบมองตามเงาหลังของเขาไปเด็กสาวคนนั้นพูดกับตัวเองเบาๆที่แท้ก็เป็นผู้ช่วยคนใหม่ของอุทยานนี่เองหล่อไม่เบาเลยนะขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา